มีประเด็นร้อนที่คนถกเถียงกันเยอะมากในโซเชียล เรื่องที่ว่าทหารเรายึดปราสาทตาควายได้แล้ว แต่กลับมีคำสั่งลึกลับให้ถอยออกมา เรื่องนี้จริงไม่จริงยังไง วันนี้มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกแล้วนะคะ
ครับน้องเมเปิลเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจในแง่ยุทธวิธีกันเลย และในขณะเดียวกัน การเมืองในกรุงเทพก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน มีการชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกด้วย เดี๋ยวเรามาไล่เลียงทุกประเด็นให้ชัดเจนกันครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สรุปข่าวต้องรู้ ประจำวันหยุด สรุปข่าวของคนไม่มีเวลา ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับผมธนัทครับ
และเมเปิลค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้ความจริงกันเลยนะคะ เรื่องการสั่งถอยที่ปราสาทตาควาย ตกลงเป็นยังไงกันแน่คะพี่ธนัท
กองทัพบกยืนยันชัดเจนครับว่าข่าวลือเรื่องสั่งให้ถอยนั้นไม่เป็นความจริง โฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าพื้นที่ปราสาทตาควายมีการต่อต้านจากกัมพูชาอย่างหนาแน่น และมีอุปสรรคสำคัญคือสนามทุ่นระเบิดทำให้เราไม่สามารถเข้าวางกำลังในตัวปราสาทได้ พื้นที่ตรงนั้นจึงถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สังหารที่เราใช้การควบคุมด้วยการยิง แทนการส่งกำลังพลเข้าไปยึดครองครับ
แล้วคำว่าถอยที่ได้ยินกันมาล่ะคะ
ในทางยุทธวิธีคำว่าถอยไม่ใช่การยอมแพ้ครับน้องเมเปิลแต่มันคือการเคลื่อนที่เพื่อสับเปลี่ยนกำลัง หรือหลบการโจมตี เพื่อรักษาชีวิตกำลังพลเอาไว้ ซึ่งเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่การรบ ส่วนข่าวที่ว่ามีตัวแทนรัฐบาลโทรไปสั่งห้ามปะทะตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมนั้น โฆษกรัฐบาลก็ยืนยันแล้วว่าเป็นการบิดเบือนโดยสิ้นเชิงครับ
เคลียร์ชัดเจนนะคะ แต่ในขณะที่ปราสาทตาควายเป็นพื้นที่สังหาร ที่ช่องอานม้า สถานการณ์ของเรากลับดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นแบบพลิกสถานการณ์เลยครับ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเข้าไปในพื้นที่อนุสาวรีย์ตาอ่อมได้เลย เพราะกัมพูชาตรึงกำลังไว้ฝ่ายเดียว แต่หลังการปะทะตอนนี้เราสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ มีการจัดกำลังฝ่ายละ5นาย เข้าไปร่วมกันโดยไม่พกอาวุธ ถือว่าเราผลักดันกำลังที่รุกล้ำออกไป และสถาปนาพื้นที่ในจุดยุทธศาสตร์ได้เพิ่มขึ้นมากครับ
พูดถึงสถานการณ์แล้วก็ต้องมาดูผลกระทบต่อประชาชนและเรื่องที่น่าสลดใจที่เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้รัฐบาลได้ส่งทีมแพทย์ทั้งหลักและจิตอาสาลงไปดูแลสภาพจิตใจประชาชนกว่า 55,000 รายแล้วนะคะ
ครับ แต่เรื่องที่น่าเห็นใจที่สุดคือเงินเยียวยา ชาวบ้านที่บ้านพังทั้งหลังจากจรวด BM-21 บอกว่าเงินเยียวยาสูงสุด 200,000 บาท มันไม่พอสร้างบ้านใหม่ พวกเขาอยากให้รัฐบาลประเมินความเสียหายตามจริง ส่วนที่โรงพยาบาลพนมดงรักที่เสียหายไปกว่า 90% ประเมินมูลค่าความเสียหายไว้สูงถึง 285 ล้านบาทครับ
นอกจากความเสียหายทางทรัพย์สินแล้ว ยังมีเรื่องที่น่าสลดใจกว่านั้น คือเรื่องศพทหารกัมพูชาที่ถูกทอดทิ้งตามแนวชายแดนจนเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าใช่ไหมคะ
ครับ ทหารพรานในพื้นที่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง และกัมพูชาก็ไม่ยอมมาเก็บร่างไป ซึ่งรองโฆษกรัฐบาลของเราก็ระบุว่า เป็นการกระทำที่ลดทอนเกียรติภูมิของผู้เสียสละอย่างไร้ยางอายครับ
และจากข่าวลือเรื่องสั่งถอยที่ชายแดนนี่เอง ที่กลายเป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองในกรุงเทพเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่นำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้จัดการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก โดยอ้างว่ารัฐบาลเจรจาผิดพลาด จนทำให้เสียทหารและดินแดน ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโต้ตอบว่าเป็นกลุ่มหน้าเดิมๆที่พยายามฉวยโอกาสล้มรัฐบาลครับ
ส่วนอีกเรื่องการเมืองที่น่าจับตาคือที่ดินเขากระโดง คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมายืนยันว่าได้ดำเนินการเพิกถอนที่ดิน 5,000 ไร่ตามคำสั่งศาลเรียบร้อยแล้ว และไม่ควรนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นการเมืองในช่วงที่ประเทศต้องการความสามัคคีค่ะ
ครับ กลับมาที่สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ การรบในมิติอื่นๆ ก็ยังไม่จบนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโดรนและข่าวปลอม
ค่ะ ล่าสุดกัมพูชาก็ปั้นข่าวใหม่อีกแล้ว กล่าวหาว่าทหารไทยทำร้ายร่างกายทหารกัมพูชา2นายที่ส่งตัวกลับไป
ซึ่งกองทัพบกก็ปฏิเสธทันที และแสดงความโปร่งใสด้วยการพร้อมให้องค์กรระหว่างประเทศ อย่างกาชาดสากล หรือ OHCR เข้ามาตรวจสอบความเป็นอยู่ของเชลยศึกที่เหลืออีก 18 นายได้ทันทีครับ
ส่วนเรื่องโดรนตอนนี้กองทัพอากาศก็ยืนยันว่าพบความพยายามใช้โดรนสอดแนมที่ตั้งทางการทหารจำนวนมาก ถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรง และผู้กระทำผิดอาจโดนข้อหาจารกรรม โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตค่ะ
แต่นอนทางแก้ปัญหาอย่างสันติก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับ กับการประชุม GBC
ถูกต้องค่ะ การประชุมจะมีขึ้นวันที่ 4-7 สิงหาคมนี้ และข่าวดีล่าสุดคือ รัฐบาลได้ตอบรับให้ 3 ประเทศมหาอำนาจ คือจีน สหรัฐอเมริกา และมาเลเซีย เข้าร่วมสังเกตการณ์ในวันสุดท้ายของการประชุมด้วยค่ะ
มาที่ข่าวความพร้อมของกองทัพเรากันบ้างนะครับ ในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ กองทัพอากาศจะทำพิธีบรรจุประจำการ เครื่องบินโจมตีเบาแบบ AT-6 จำนวน 8 เครื่อง ที่จัดซื้อมาจากสหรัฐ เพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนทางอากาศตามแนวชายแดนครับ
ปิดท้ายกันที่เรื่องสภาพอากาศและน้ำท่วมค่ะ กรมอุตุเตือนว่าวันที่ 5-8 สิงหาคมนี้ ภาคเหนือและอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก ส่วนที่นครพนมระดับน้ำโขงยังวิกฤต และน่านก็ยังได้รับผลกระทบจากพายุวิภาอยู่ค่ะ
และมีท่าทีจากต่างประเทศที่น่าสนใจครับ เกาหลีเหนือได้ออกมาแสดงความเคารพ ต่อข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยหวังว่าอาเซียนจะสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนผ่านการเจรจาได้สำเร็จครับ ครับ นั่นคือทั้งหมดของข่าวสารที่เข้มข้นในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้แฟนช่องทุกท่านมีวันหยุดที่ดี
ผมธนัทและน้องเมเปิลต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ